ครับกับสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรานะครับ ครับวันนี้นะครับเราก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญห้าบาทนะครับแล้วก็เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับเนื้อทองเหลืองนะครับ นะฮะ แล้วก็จะมาแนะนำให้สาระความรู้กับพี่น้องนักสะสมนะเกี่ยวกับเหรียญที่นิยมเล่นหากันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราเอามาอัปเดตรายการนะครับที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับก็มี อี พี สองสองหนึ่งนะครับ อี พี สองสองสองนะครับ อี พี สองสองสาม อี พี สองสองสี่ อี พี สองสองห้า อี พี สองสองหก อี พี สองสองเจ็ด อี พี สองสองแปด อี พี สองสองเก้า อี พี สองสามศูนย์ อี พี สองสามหนึ่ง อี พี สองสามสองนะครับ รายการเหล่านี้นะครับทางช่องของเรานะครับยังทำการเปิดรับซื้ออยู่นะครับ นะหากพี่น้องนักสะสมท่านใดมีนะครับก็ส่งรูปมาประเมินราคานะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูช่วงแนะนำวันนี้นะครับเกี่ยวกับเหรียญที่นิยมเล่นหากันนะครับ นะ นะครับ ครับนี่ก็คือเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ เป็นเหรียญที่นิยมเล่นหาและมีราคานะครับ นะที่มีลักษณะแบบนี้นะครับลักษณะตามคลิปนะครับ นะเพราะว่าเหรียญวาระหรือเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ หรือเหรียญวาระทั่วไปนั้นนะครับ ด้านหัวด้านก้อยนะครับจะหันขึ้นทิศทางเดียวกันนะครับ แต่เหรียญที่เรามานำเสนอวันนี้นะครับ คือด้านหัวด้านก้อยนะครับ หันสลับกันเห็นไหมครับ แบบนี้นะครับถึงจะมีราคานะครับ มีราคาเล่นหากันนะครับ นะ สภาพสวยๆก็หลักพันบาทนะครับนะ ครับสภาพสวยๆก็หลักพันนะครับ นะ พี่น้องนักสะสมท่านใดมี หรือ อยากจะส่งรูปมาแบ่งปันประเมินราคาให้กับทางช่องของเราก็ยินดีรับซื้อนะครับ นะฮะ นะครับ ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับวันนี้เราจะไปกันแบบไวๆนะครับมาดูช่วงรับซื้อกันเลยนะครับวันนี้นะครับ นะฮะ วันนี้นะครับเราก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญห้าบาทนะครับ นะรัชกาลที่เก้านะครับ นะ นะครับ ปีพศอะไรนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันเลยนะครับดูแค่เพียงปีพศเท่านั้นนะครับ นะ นะครับนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ นะ วันนี้เราจะมาประกาศรับซื้อเหรียญห้าบาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ นะ สภาพสวยๆเลยนะครับเราให้ราคาสูงสุดหกร้อยบาทนะครับ นะขั้นต่ำเราให้สี่ร้อยบาทนะครับ นะขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ นะฮะ ครับนี่คือเหรียญห้าบาทนะ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะสภาพสวยๆวิ่งๆแบบนี้นะครับรับไปเลยหกร้อยบาทนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ นะที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจนะครับ นะ ด้วยดีเสมอมานะครับ ก็มีบ้างนะฮะบางคนบางท่านนะครับ คอมเมนต์มาไม่สร้างสรรค์นะครับ ไอ้ตรงนั้นผมก็ไม่ได้ห่วงอยู่แล้วนะครับผมบล็อกทิ้งหมดแล้วฮะ นะครับ ครับวันนี้นะครับ เรามาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ ราคาขั้นต่ำนะครับเราให้สี่ร้อยถึงหกร้อยบาทนะครับ แล้วก็จะมาประกาศรับซื้อเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ เนื้อทองเหลืองอีกหนึ่งชนิดนะครับ ปีพศอะไรนั้นมาติดตามดูกันเลยนะครับ นั่นก็คือเหรียญสองอ่าเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับเนื้อทองเหลืองนะครับ นะปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับสี่สิบสอง ซึ่งเป็นเหรียญตัวติดหายากนะครับ นะ นะครับ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดมีนะครับเหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์ปีสี่สองนี้นะครับ นะฮะ เราให้ราคาขั้นต่ำตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทถึง สี่พัน บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ ถ้าเป็นเหรียญมารวมแพ็คนะครับรวมแพ็คเป็นเหรียญชุดนะครับ นะ นะเหรียญรวมชุดนะทุกชนิดราคา นะยันเหรียญสิบบาทนะครับ ในปีสี่สองนั้นนะครับ ให้ราคา หกพัน บาทนะครับ ถ้าเป็นเหรียญเดียวเป็นเหรียญเดียวเหมือนลักษณะตามภาพตามคลิปแบบนี้นะครับ ไม่มีแพ็คมานะครับ นะ เราให้ราคาขั้นต่ำนะครับตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง สี่พัน บาทนะครับ อ่าพอเข้าใจกันนะครับ อ่าขึ้นอยู่กับสภาพนะขึ้นอยู่กับสภาพด้วยนะครับ การประเมินราคานะครับ ราคานะครับ บอกกันไว้ก่อนฮะราคามีขึ้นมีลงได้ตลอดเวลานะครับ นะฮะ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดพบเจอก่อนนะครับ นะ โอกาสก็จะได้ราคา นะครับ ครับก็คง เข้าใจกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมไว้เพียงเท่านี้นะครับ นะฮะ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมนะครับ ทุกท่านนะครับ จงประสบโชคดีนะครับ มีความสุขนะฮะ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ เข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ ทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ